มิลินคะ จ๊ะเอสวัสดีค่ะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ โตเป็นสาวแล้วเดี๋ยวติอันนี้ซิมตาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกินให้แม่ดูก่อนกินให้แม่ดูก่อน โตเป็นสาวแล้วนะคะน้องมิลินนะคะทุกคน นะคะอ่ะถ่ายให้พี่ๆเขาดูหน่อยไปทางโน้นค่ะไปทางโน้นโน่นไปยืนตรงโน้นค่ะ สวัสดีค่ะด้วยอ่ะยิ้มหวานหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ น้องมิลินนะคะ น้องมิลินนะคะช่วยติดตามช่วยกดติดตามช่วยกดถูกใจ ให้น้องมิลินด้วยนะคะเดี๋ยวน้องมิลินจะได้ถ่ายคลิป น่ารักน่ารักมาให้ดูนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ